แล้วนี่ก็มีนี่ชื่อช้างใหญ่ป่ะ
ช้างใหญ่ครับ
สนธิอุตโม
สนธิอุตโม
อันนี้ก็เจอด้วย
เจอที่วัยหนุ่ม
ลูกกอล์ฟวัดมะเกลือ
ลูกกาวเกลือ
จ่าดุย
จ่าดุยจ่าดุย
แมนตลาดภู
แต่อยู่เนี่ย
โอ้โหพูดเพื่อนหมดเลยนะอาร์มโอรสด้วยนี่เนวัดดาว
เนี่ย
นี่ อันนี้เต้วัดระฆังหรือว่าครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเห็นรอยสัก ชอบเลยอ่ะ อันนี้อะไรนะ กวนอู
โอ้
อ๋อ อันนี้สักจากไหนครับ
วัยหนุ่มครับวัยหนุ่มปทุม
วัยหนุ่มปทุม ขอยืดหน่อยขอยืดหน่อยอันนี้รูปอะไรฮะกิโมโน
กิมโนกิมโน
อันนี้ก็ที่
วัยหนุ่มครับ
วัยหนุ่มเหมือนกัน แล้วคอลายนะฮะขอเคยหน้าหน่อย แล้วนี่มีชื่อโก๊ะรอห้าด้วย
นี่
รู้จักโก๊ะรอห้าด้วยไหม
รู้ครับ
ซีกันไหม
ก็เสียกันครับ
อ่ะยังไม่พอนี่ด้านนี้ด้านนี้ อันนี้ไม้เลื้อย แขนด้านซ้ายนี่โมเดิร์นปีศาจนะหลายๆหัวนะรอบแขนเลยอันนี้แทงที่ไหนครับ
วัยหนุ่มหมดเลยครับ ตรงนี้เป็นพวกมดดำมดดำยานาวา
แล้วแขนล่ะ
มดดำ ไอ้มอนเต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 ดังแค่
สรายุทธ แอล อ๋อนี่ชื่อแอล แล้วนี่ชื่อ
อันนี้อะไร
หมดเลยนะสมเสือ
ปลาอาร์ต
อัตพลเอกพลโอ้ปาโดรถเปิ้ลสกอร์ด้วย
บันตะกอเพิ่งจะแทงรอบนี้บันตะกอ
มีหมดเลยนะโปโลรถ
อยู่ด้วยกันที่วัยหนุ่ม
อ๋อ อ่ะอันนี้นี่ด้านนี้แขนด้านนี้ปีศาจงาน โมเดิร์น ลงสี สุวิทย์คดสุวรรณนี่ก็ชื่อคุ้นๆ
สุวิทย์วิทย์หล่อเนี่ย ที่ผมย้ายไปจากแดนสองแล้วไปแดนสี่อยู่กับเขาเนี่ยวิทย์หล่อโคสุวรรณ
ครับแล้วนี่ก็มีนี่ชื่อช้างใหญ่ป่ะ
ช้างใหญ่ครับ
สนธิอุตโม
สนธิอุตโม
อันนี้ก็เจอด้วย
เจอที่วัยหนุ่ม จะอยู่ด้วยกันที่บางบอนแล้วก็เจอที่วัยหนุ่มอีกรอบนึง
ครับ ลูกกอล์ฟวัดมะเกลือ
ลูกกาวเกลือ
จ่าดุย
จ่าดุยจ่าดุย
<laughs> จ่าดุยแมนตลาดภู
แต่อยู่เนี่ย
โอ้โหพูดเพื่อนหมดเลยนะ นี่อาร์ตโอรสอาร์มโอรสด้วย
ขนมหวานกลายเป็นขนมหวานไปแล้วตอนนี้
นี่เนวัดดาว
เนี่ย
นี่ โอ้เยอะแยะมากมายนะอ่ะดูหลังด้านหลังบ้างด้านหลัง ด้านหลังนี่เป็นปีศาจนะโมเดิร์นแทงที่ไหนอันนี้
อันนี้ทางที่พิเศษทนนะ
อันนี้นะโอ้เงาฝุ่นเลยนะอันนี้นะ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่ตัวหนังสืออะไรชีวิตกู1 นาทีเพื่อรักทั้งชีวิตเพื่อลืม อันนี้หมายความว่าไงให้ใคร
อันนี้ให้หน้าที่แต่ละหน้าอ่อนนะ
ให้น้าอ่อน
หน้าอ่อนนะ
ติดนะเราอ่ะ <laughs>
คือวัยหนุ่ม
หลังนี่ถ่ายที่ไหนอะหลังนี่สักที่ไหน
วัยหนุ่มเหมือนกัน
ไว้หนุ่มเป็นปีศาจสามตาเหรอ
ครับ
อืม